สวัสดีครับ นะครับ สมาแล้วไร้สาระนะครับมา รายการขี้โม้นะครับจะมาโม้เรื่อง วัตถุมงคล ต่างๆทั้งเก่าทั้งใหม่นี่มองไกลๆเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชม มองไกลๆก็จะเห็นทุ่งนาเห็นรถวิ่งผ่านใช่ไหมครับ มองขยับเข้ามาอีกเห็นไหม นี่ สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ พระสมเด็จ พระสมเด็จวัดระฆังองค์ละ20 ล้านนี่เห็นไหม20 ล้านจริงไหมลองเข้ามาใกล้ๆสิ เคยเห็นกันหรือเปล่าองค์ที่ขายกันหลายๆล้านเนี่ย เข้ามาแล้วมีความใกล้เคียงไหมนี่ สมเด็จวัดระฆังองค์ละ10 ล้านนี่นะฮะฟ้าบอ้าว เข้ามาใกล้ๆแล้วทำไมมันไม่ใช่ล่ะเนี่ย <laughs> พอเข้ามาใกล้ๆแล้วทำไมมันดูไม่เหมือนองค์ละ10 ล้านที่เขาขายกันเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ไม่เหมือนเลยใช่ไหมฮะเอาลองลงกล้องหน่อย ดูเนื้อหาหน่อยมีเม็ดดำเม็ดแดงมีเม็ดมวลสารเหมือนกับพระองค์ละ10 ล้านไหมนะฮะ ปั๊บโอ้โห ดูสิครับเนี่ยส่องเข้ามานี่อันดับแรกเห็นอะไรครับ โอ้ยมวลสาร เนื้อหาจัดจ้านสุดยอดเลยครับผมโอ้โหดูดิ เนี่ยนะ ที่ว่าองค์ละเป็น10 ล้านเนี่ย ต้องนูนต้องคมชัดลึกอย่างนี้เลย ใช่ไหมท่านผู้ชม นี่แหละพระสมเด็จวัดระฆัง นะฮะ เนื้อหาเก่าๆอย่างนี้นะฮะเก่าๆอย่างนี้ ผมว่าอย่างต่ำก็ต้องมีละ 5-6 ล้านเนี่ย โม้ไว้ก่อน <laughs> โม้ไว้ก่อนนะฮะโอเคมาเข้าเรื่องดีกว่า นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับผม ก็วันนี้นะฮะมาชมพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จใหม่ๆนี่แหละไม่ใช่พระเก่าที่ไหนหรอก ดูก็รู้นี่เป็นพระใหม่นะคะอันนี้เป็นพระใหม่ข้างหลังก็เห็นไหมฮะ มีโค้ดด้วย ก็ไม่รู้ว่าเป็นโค้ดอะไร โค้ดดอกจันไหมเดี๋ยว ดูโค้ดก่อน มันเป็นโค้ดอะไร ผมก็ยังดูไม่รู้เรื่องหรอกครับผมดูนี่ ท่านผู้ชมดูเป็นอะไรครับ เนี่ย ลมพัดอีกแล้วมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ อ่ะ อันนี้คือโค้ดนะครับแป๊บหนึ่ง ครับรอลมแป๊บหนึ่งลมแรงมาก ออกมาทุ่งนาเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือว่ามันไม่ได้มีเสียงไก่เพราะว่าบ้านผมเลี้ยงไก่ ทั้งไก่บ้างทั้งรถวิ่ง บ้างทั้งคนเดินไปเดินมา ไก่ก็ร้องก็เลยออกมาเถียงนาเนี่ยออกมาทุ่งนาเผื่อว่า จะได้อะไรมีเสียงรบกวนน้อยลง แต่ที่ไหนได้ออกมาเนี่ยมีแต่ลมแรงวันนี้ทำไมลมแรงผิดปกติ ไม่ใช่ลมแรงผิดปกติหรอกลมแรงแต่เช้า นะฮะคล้ายๆพายุฤดูร้อนจะมาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้อะไรนะมันก็ไม่ได้ มันก็ยังไม่ได้ตกนะฝนเนี่ยยังแรงอยู่เลยอ่ะ อันนี้คือ บาร์โค้ด หรือเปล่า อ่ะ นะครับ เขาเรียกโค้ดดอกจันไหม อ่ะง่ายๆเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเครื่องหมายอะไรใส่แต่เรียกง่ายๆว่าเป็นโค้ดดอกจันเนาะ โค้ดดอกจันด้านหลังนะครับอ่ะโอเค นะครับก็ ไม่ใช่ของ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ของไอ้เจ้าคุณสังนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นพระสมเด็จแต่ว่าไม่ใช่ของเจ้าคุณสังนะครับแล้วก็ไม่ใช่ของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะฮะหลวงปู่โต๊ะที่ออกวัดอะไรสักอย่างที่มีโค้ดดอกจันด้านหลังอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะนะครับ นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเขาเรียกเป็นพระสมเด็จผสม เดี๋ยวก่อนนะ นึกก่อน <laughs> ไม่มีสคริปต์มีแต่ขี้โม้เอา มีแต่ขี้โม้เอา ไม่มีสคริปต์นะครับเดี๋ยวนึกก่อนนึกไม่ออกอ่ะ นะครับเป็นพระเขาเรียกอะไรนะพระสมเด็จผสมเนื้อไม้ช่อฟ้าวัดระฆังโคสิตารามนะครับสร้างโดย วัดเจ้าอาม วัดเจ้าอาม วัดเจ้าอามเนี่ยกรุงเทพนี่แหละ สร้างโดยวัดเจ้าอาม นะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนพระสมเด็จนั่นแหละนะฮะทรงสมาธิแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเขาเรียกอะไร เป็นโค้ดไหมโค้ดดอกบัวบาน หรือโค้ดดอกจันหรืออะไรเขาเรียกว่าโค้ดอะไร นะครับผมเรียกถูกไหมว่าโค้ดดอกจันหรือโค้ดดอกบัวบาน หรือยังไงเอาเรียกง่ายๆโค้ดดอกจันเนาะนะครับจะดูคล้ายๆ ถ้าแต้ม มีสัญลักษณ์ด้านหลังก็จะคล้ายอยู่ ของเจ้าคุณสังแล้วก็ของหลวงปู่โต๊ะที่ออกวัดอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้จะมีดอกจันด้านหลังแต่อันนี้ไม่ใช่นะฮะคนละดอกจันกัน อันนี้ก็จะเป็นของ วัดเจ้าอาม วัดเจ้าอามนะครับอันนี้จัดสร้างขึ้นปี35นะครับปี2535ก็เขาเรียกอะไรนะ พระอาจารย์อะไรที่อยู่วัดเจ้าอามเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะจำชื่อท่านไม่ได้เพราะว่าท่านได้เรียกได้รับ รับไอ้ไม้ช่อฟ้าของวัดระฆังเก่ามาแล้วก็จะมาแกะเป็นพระสมเด็จเนี่ย นึกว่าแกะไปแล้วก็เขาเรียกอะไรว่าจะ ได้จำนวนไม่เพียงพอมันก็เลยเหลือเศษไม้ไอ้ช่อฟ้าที่ผุๆเก่าๆพังๆเนี่ยนะฮะเขาก็เลยนำมาบดแล้วก็มาผสมในพระสมเด็จ รุ่นนี้นะครับเอาเข้าใจกันง่ายๆเนาะคงจะไม่ได้เล่ารายละเอียดนะฮะก็เลยเอามาผสมบดกับ พระสมเด็จรุ่นนี้แล้วก็ได้จัดสร้างขึ้นปี 2535 นะครับก็มีหลายพิมพ์นะฮะ พระสมเด็จนี่ก็มีหลายพิมพ์อยู่เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ผมไปได้พิมพ์นี้มานะครับอันนี้ก็เขี่ยกองมาที่แรก นึกว่าเป็นของหลวงปู่โตะ <laughs> ออกวัดอะไรสักอย่างเลยนะครับพอเอามาเนี่ยหวาย ที่แรกก็นึกว่าหลวงปู่โตะกับเจ้าคุณสังนี่แหละ ผมจำผิดไหมเจ้าคุณอะไรที่ทำพระสมเด็จแล้วมีดอกไม้ด้านหลังอ่ะ นั่นแหละเดาว่าอย่างนั้นไงหยิบมานะฮะ หยิบมาก็ที่เรียกว่าโอ้ดีใจได้หลวงปู่โตะมาแขวนนะครับก็สรุปแล้วก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ นะครับก็มา หาข้อมูลดูทีหลังก็รู้ว่าเป็นของ ทางวัดเจ้าอามสร้างนะครับปี2535นะครับก็ได้ทำการเขาเรียกอะไร ทำการผสม เอาไม้ช่อฟ้าเก่าๆของวัดระฆังโฆสิตารามของสมเด็จโตเนี่ยนะฮะแล้วก็ มาผสมเป็นมวลสารนะครับแล้วก็ทำการพิธีปลุกเสกเนี่ยปี2535นะครับเกจิอาจารย์ ที่ปลุกเสกนะฮะก็ ถ้าผมจำไม่ผิดก็69รูป69รูปหรือ62รูปก็69แหละเลขสวยนะ ปลุกเสกนะฮะโดยเกจิอาจารย์60กว่ารูปเอาง่ายๆเนาะถ้าตัวเลขไม่เป๊ะก็60กว่ารูปนะถ้าเอาแบบ คร่าวๆ เอาแบบไม่เป๊ะถ้าเอาแบบคิดว่าจะเป๊ะที่ผมพอจำได้ก็ประมาณ69รูปนะฮะถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะประมาณเนี้ยนะฮะ นะครับก็ ปลุกเสกนะครับ เกจิอาจารย์ที่เขาเรียกอะไรมีชื่อเสียงโด่งดังในขณะนั้นก็ มี หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระใช่ไหมคร่าวๆเนาะหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงพ่ออุตมะ หลวงพ่อ ปุเพิ่มวัดป้อมแก้วหลวง พ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อ ลำไยวัดทุ่งลาดย่าแล้วก็สมเด็จยาน สมเด็จ ญาณสังวรนะฮะแล้วก็เป็นประธาน ในพิธีด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะผมก็ถือว่า เป็นหนึ่งในพระสมเด็จที่พิธีใหญ่นะครับออกแบบได้สวยเหมือนกันนะผมว่าเนี่ยดูเห็นไหม สวดทรงองค์เอว ฐานรองความเขาเรียกความลึกการเขาเรียกอะไร การแกะบล็อก การแกะแม่พิมพ์เนี่ยเห็นไหมฮะมีความ ลึก อ่ะ เห็นไหมฮะตัวด้านในเนี่ยจะลึกกว่าตัวขอบด้านนอกเมื่อเรามองเห็นไหมฮะ ทำมาเหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนแบบการสร้างของวัดระฆัง เหมือนแบบการสร้างของวัดระฆังโฆสิตารามเลยนะครับที่มีการสร้างแต่ว่าซุ้มไม่ได้โยแค่นั้นเองนะฮะซุ้มไม่ได้โยแต่ทำซุ้มระฆังขึ้นมา ไม่โยนะครับขึ้นมาเสมอกันนะฮะแต่ว่าการออกแบบเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ สวยงามนะเนี่ยนะฮะครับผม เห็นไหมฮะมวลสารนะฮะ นะครับ ก็ถ้าดูเผินๆ ก็ดูสวย แต่ถ้าเราได้ลงกล้องไปอีกก็น่าจะก็สวยอีกนะฮะเดี๋ยวดู มวลสารซะหน่อย ดูเนื้อผิวพรรณวรรณะของพระสมเด็จนะครับรุ่นนี้นะครับผม อ่ะ ลมแรงจัง เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม ขนาดสร้างปี35นะฮะ2535เนี่ยเห็นไหมฮะ สร้างปี2535แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่านะฮะ น่าจะมีส่วนผสมไม่ใช่น่าจะมีหรอกมันต้องมีส่วนผสมของพระผงที่ทันยุคที่เก่าๆอ่ะนั่นก็คือ ส่วนผสม เขาเรียก ส่วนผสมที่ ผงเก่าของวัดระฆังบ้างนะฮะ ผงเก่าของวัดระฆังบ้างผงเก่าของบางขุนพรหมบ้างนะฮะผงเก่าของ ตระกูลทุ่งเศรษฐีบ้างนะฮะแล้วก็ มวลสารศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างนะฮะน่าจะ ผสมมาเยอะอยู่เห็นไหมฮะส่องเข้าไปก็ เห็นเป็นมวลสารด้วยนะครับนี่ ผิวพรรณมวลสารไม่ได้ขาวแวดๆไปเลยนะครับนี่เนื้อในอาจจะขาวอยู่เห็นไหมฮะแต่ว่ามันก็มีมวลสารอยู่ ไหนส่องตรงที่แตกๆหน่อย อ่ะ เห็นไหมฮะเดี๋ยว ที่พระมันบิ่นนี่เห็นไหมกระเทาะนี่ อ่ะ เห็นไหมฮะเนื้อใน นะฮะนี่ ยังมีมวลสารเล็กๆอะไรอยู่ผสมอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ดูก็เป็นพระใหม่นะครับสร้างปี35นะครับเป็นพระใหม่แต่ว่า มีเขาเรียกอะไรมีมวลสารของพระเก่าเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะ มีปริมาณเยอะพอสมควรทำให้เนื้อพระเนี่ย จอกดูเก่าๆด้วยนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ที่เป็นคราบตะไคร่ตะเคยนี่ไม่ใช่กุนะครับ ไม่ใช่ภาพ คราบพระกุนะครับเป็นคราบแบบเขาวางไว้บนหิ้งอ่ะ วางไว้บนหิ้งแล้วเป็นแบบมีเขาเรียกอะไร มี คราบ อะไรที่เขาจุดธูปบูชาพระอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลอยมาติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ๋อปวดแขน ก็ลอยมาติดก็ทำให้มันมีคราบนะครับนี่ด้านหลัง ด้านหลังนี่ธรรมชาติของพระแท้นะครับ นะฮะ รอยเรียบรอยโค้ด มวลสารต่างๆนะครับ นะครับ โอเค นะฮะ เห็นไหมฮะ เนื้อหา โอเค นะฮะเนื้อหาก็ เนื่องด้วยมีเขาเรียกอะไรมีมวลสารแบบเก่าๆอายุเป็นเขาเรียกอะไร เกือบ100 ปีในมาในการผสม นะครับก็เราก็ต้องสร้างตามสูตรสมเด็จของวัดระฆังนั่นแหละเนาะนะครับผมแล้วก็น่าจะมีผงมวลสารของทางสายวัดระฆังผสมอยู่เยอะพอสมควรทำให้พระออกมาเป็นลักษณะ ผิวพรรณออกมาได้ผสมผสานได้สวยงามนะครับ ไม่ได้ขาวเยอะนะฮะเป็นอมๆเหลืองๆเนี่ยนะฮะ นะครับ ก็ปลุกเสก ในพิธีนั้นนะครับแล้วก็ออก แจก แล้วก็ผู้ร่วมทำบุญ บำรุงศาสนา ในครั้งนั้นนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรพระสมเด็จที่ ออกแบบได้สวยงามนะครับ เป็นหนึ่งในพระสมเด็จที่ออกแบบได้สวยงามแล้วก็มวลสารดีพิธีดีนะครับมวลสารดีเกจิอาจารย์ก็60กว่ารูปนะครับ แล้วก็ มวลสารที่มาจัดสร้างก็ได้ไม้ช่อฟ้าเก่าของวัดระฆังมาผสมด้วยแล้วก็ผมว่าไม่ใช่แค่ไม้เก่าหรอกก็ต้องได้รับผง ที่เหลือจาก ที่สมเด็จโตเสกไว้เนี่ยนะฮะน่าจะมีส่วนผสมมาด้วยแล้วก็ ผงชำรุดของบางคุณพรมวัดระฆังก็น่าจะมาผสมประสานด้วยทำให้ ผิวพรรณวรรณะของพระเครื่องเนี่ย นะฮะดูเขาเรียกอะไรดูมีมิติ ดูมีความสวยงามมองแล้วเขาเรียกภาษาบ้านๆดูเป็นขลังขลัง <laughs> ถ้าอยู่ด้านนอกก็เป็นอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเราไปเลี่ยมกรอบเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเลี่ยมกรอบเนี่ยจะสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะครับใครที่ชื่นชอบ เขาเรียกอะไรส่วนราคา พุทธคุณก็ อยู่แล้วนะฮะครอบจักรวาลดีทุกอย่างดีทุกด้านนะฮะเจริญก้าวหน้าอยู่แล้วนะ สมเด็จโตก็คือความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับในส่วนของพุทธคุณนะครับส่วนราคา นะครับราคาก็ ไม่มีราคานะครับ <laughs> นะครับราคาก็ถ้าพูดถึงราคาที่แบบกลางๆเนาะก็น่าจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับ100 200ไม่เกิน200หรอกผมว่าเนี่ย นะฮะเพราะว่าคนยัง ไม่ได้เขาเรียกยังไม่ได้รับความนิยมแต่ว่าก็คงจะได้รับความนิยมในคณะศิษย์คณะ ผู้ที่ชอบ ทางสายวัดเจ้าอามนะครับก็น่าจะนั้นอยู่แต่ว่าราคาที่ ความสากลความกลางๆก็น่าจะไม่เกินหลักร้อยนะครับน่าจะไม่เกิน100 200นี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ สำหรับคนที่งบน้อยนะฮะต้องการพระดีพระสวยพระดีพิธีดีก็ พอที่จะจับต้องได้เอื้อมถึงได้อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมนำมา โม้ให้ฟัง <laughs> นะครับที่ผมนำมาโม้ให้ฟังถ้าชอบก็ลองไปดูนะครับไป เผื่อไปเดินสนามหรือเผื่อไปดูบนหิ้งบ้านพระตัวเองนะครับแล้วไปเจอนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะห้อยพระอะไรอยากมีพระสมเด็จสวยๆดีๆมาแขวนก็ลองไปดูบนหิ้งพระตัวเองนะครับเผื่อเจอ นะครับใครที่ชอบสายสมเด็จพุทธจารย์โต นะครับสายสมเด็จวัดระฆังอันนี้ก็เป็นอีกที่มวลสารหรือการจัดสร้างที่มีความ เขาเรียกอะไร มีมวลสารที่มีความเกี่ยวเนื่องกันกับวัดระฆังอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ผมก็ห้อยเหมือนกันนะวันนี้ก็ห้อยเหมือนกัน ห้อยเปลี่ยนไปเรื่อย <laughs> ไม่ได้มีจุดหมายปลายทางในการห้อย เห็นไหมนี่ขาวแพ้แวะอย่างเงี้ย ของผมนี่ห้อยสีขาวอย่างนี้เลย ขาวเวิร์นเวอร์เลยเห็นไหม สีคนละอย่างกันเลยนะ เห็นไหมผมว่าองค์เนี่ยที่ทำใหม่เนี่ยสวยกว่าองค์นี้อีก องค์นี้เนี่ย ไอ้บางคุณพรหม09ของผมเนี่ย เห็นชัดไหม อันนี้เป็นบางขุนพรหม09เนื้อจากขาวๆออกโซนขาวนะครับอันนี้เป็นเนื้อออกโซนขาว ข้างหลังก็จะมีรอยแต้มของ รูปเจดีย์ด้านหลังเนี่ยเป็นจังเลือนๆอยู่ที่แรกได้มาชัดอยู่ห้อยไปห้อยมาเหงื่อไปกัดออกซะงั้นนะฮะ <laughs> นะคะห้อยก็เลยไม่กล้าห้อยก็เลยเก็บไว้แต่ก็ห้อยบ้างแหละเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่แหละไม่ได้มี เขาเรียกอะไร ไม่มีหลักตายตัวหรอกที่ผมห้อยพระนี่ นะฮะ เห็นไหมเทียบกันพระถ้าดูด้วยตาเปล่า ถ้าดูด้วยตาเปล่าท่านผู้ชมคิดว่าองค์ไหนเก่ากว่ากัน ถ้าไม่รู้ว่าพระสมเด็จที่ไหนถ้าไปดูแบบเปล่าๆเนี่ย นะฮะ ก็จะมองว่าองค์นี้จะเก่ากว่าใช่ไหมครับองค์นี้จะดูเก่ากว่าใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงแล้วองค์สีขาวจะมีอายุ มากกว่านะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมปี2509นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ อันนี้ไม่ได้แกะนะครับอันนี้ขออนุญาตไม่แกะเดี๋ยวลองส่องผ่านกระจกก่อนเห็นอะไรไหม อ่ะ เกศทะลุซุ้มอ่ะจุดไข่ปลาหนึ่ง จุดไข่ปลา อ่ะ เห็นเนื้อไหม ไม่ได้แกะ เนาะไม่แกะก็แล้วกันว่าผมทำรีวิวไปแล้วนะครับ ผมทำรีวิวไปแล้ว ในเขาเรียกอะไร ในคลิปก่อนๆอันนี้ด้านหลัง อ่ะนะครับ ก็ บางขุนพรหมนะครับอาจจะดูใหม่หน่อยนะครับอ่ะ แต่ว่าองค์นี้มันจะเก่ากว่าเป็นบางขุนพรหม09นะครับก็เราก็ไปดูตำหนิที่ว่าเป็นจุดไข่หนึ่งก็คือดูธรรมชาติเลยนะครับผิวพระก็จะออกฟูๆ นะครับผิวพระของ บางขุนพรหม09มันจะออกเป็นฟูๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ยุ่ยนะ ฟูๆแล้วก็เขาเรียกอะไรผิวตึง เนื้อไม่แน่นเนื้อไม่แก่งเหมือนกับอย่างนี้นะเนี่ย เนื้อเนี้ยมันอัดแน่นอัดแก่งใช่ไหมครับเนี่ยอัดแน่นอัดแก่งอย่างเงี้ย เนี่ยแต่บางขุนพรหมมันจะเป็นแบบ เนื้อฟูๆแต่พื้นผิวมีความตึงนะครับพื้นผิวมีความตึงนะครับจะมีจุดไข่ปลาตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้บ้างแต่ว่ามันก็ใช่ว่าจุดไข่ปลามันจะติดมาเกือบทุกอันบางอันก็ไม่ได้ติดมาเยอะจะเป็นเลือนๆบ้างก็มีตรงใต้จักรแล้ตรงเนี้ยก็จะมีจุดไข่ปลานะฮะ จุดไข่ปลาอยู่ไหน เห็นไหม สองจุดเนี่ยอยู่ใต้จักรแล้เนี่ย นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ถอดกรอบ ไม่ได้ถอดกรอบก็เลยมองไม่เห็นหน่อยเอาง่ายๆนะฮะ ผิวก็จะ ตึง นะครับด้านหลังก็จะ มีรอยเขาเรียกอะไรรอยเคลื่อนของ เขาเรียกอะไรรอยปูไต่อะรอยเคลื่อนของเม็ดมวลสารที่เวลาเขาปาดหลังบ้างนะครับแล้วก็อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆหลังลายผ้านะ อ่ะ คล้ายๆว่าไม่ใช่คล้ายๆว่าเขาพอปั๊มพิมพ์แล้วเขาก็จะปาดหลังงี้ใช่ไหมไม่รู้จะปาดไปทางไหนเนาะ มันจะมีเม็ดมวลสารอยู่ถ้าส่องดูเนี่ย เม็ดมวลสารของปางขุนคมเนี่ย จะเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่แต่อันนี้ขออนุญาตไม่ได้แกะนะผมทำรีวิวไปแล้วนะครับ ก้อนๆอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ วางบนเขาน่าจะวางบนผ้าเนาะวางไว้บนผ้าอย่างเงี้ยตากไว้บนผ้าอย่างเงี้ยทำให้แบบคล้ายๆเป็นลายผ้า ถ้าเราส่องดูดีๆเนี่ย นะฮะมันจะเป็นถ้าเราส่องดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆลายมันเหมือนลายผ้าเลยแหละเขาน่าจะวางไว้แบบ พอ กดพิมพ์ปาดหลังเสร็จใช่ไหมฮะน่าจะวางไว้บนลายผ้าอย่างเงี้ยแล้วลายผ้ามันก็ติดมาด้านหลังเวลาผ้าแห้งแล้ว นะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ส่องดูก็จะเห็นเป็นพวกก้อนของ บางขุนพรหมแตกหักอ่ะ ก็จะเป็นก้อนเป็นมวลสารอยู่นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้านหลังเห็นชัดเลยนะครับในส่วนของมวลสาร ส่วนไอ้เห็นไหมเนี่ยเป็นขีดขีดขีดเนี่ยสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย นะฮะก็เป็นแต้ม JD นะฮะเขาจะแต้ม JD เอียงด้านไหนก็ได้แล้วแต่เขาจะแต้มนะครับ ปั๊มอ่ะปั๊มแต้มก็ได้ปั๊มก็ได้นะฮะตรงเนี้ยตรงไหนก็ได้นะฮะ ก็ แต่ก่อนมันเต็มรูปอยู่ตอนมาอยู่กับผมใหม่ๆอ่ะเต็มอยู่แต่แขวนไปแขวนมาเนี่ยเหงื่อไปเซาะไปอะไร <laughs> ก็เลยหมดสภาพเลยนะเห็นแบบเลือนๆนะครับก็เลยทีเนี้ย ก็เลยถอดออกจากสร้อยที่เอาไว้ด้านในเนี่ยเอามาไว้ด้านนอกนะครับมาแขวนไว้ด้านนอกเสื้อผ้าเนี่ยก็คือไว้สร้อยเอาไว้สร้อยนอกเนี่ย นะฮะดีกว่านะฮะมันจะได้ไม่โดนเหงื่อนะครับก็จะประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะฮะก็ไม่รู้ว่า พิมพ์ไหนพิมพ์ A ไหมพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C ก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ศึกษาอะไรละเอียดเยอะแยะเลย นะฮะก็ ราคาปัจจุบันเขาบอกถ้าพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนี่ราคาทะลุแสนไปแล้วนะครับสวยๆมียันมีถึง 200,000นะครับสวยๆเนี่ยมีถึง 200,000นะครับสภาพอย่างนี้ก็ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะฮะ ใส่ราคามาเอามา PNP 145 ใส่ราคามา พอไหมนะฮะได้ถึง300 บาทไหมเนี่ย <laughs> นะฮะถึง300 บาทไหมนะฮะแต่องค์จริงสวยนะครับ ไม่ได้ถอดกรอบส่องเนาะเอา วันนี้ก็ห้อยบางขุนพรหม09นี่แหละ ใครที่ เขาเรียกอะไร ใครที่ ชื่นชอบนะฮะใครที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับสาย วัดระฆังสายวัดระฆังบางขุนพรหมเนี่ยนะฮะใครที่ชื่นชอบนะฮะก็ มวลสารดีพิธีดีนะครับหน้าแขวนเหมือนกันนะครับผมว่าเนี่ยสวยด้วยแหละหน้าแขวนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าจะไปเช่าพวก100 ปีวัดระฆังบางขุนพรหม09วัดระฆังอนุสรณ์ปี17ปี30ปีอะไรเงี้ยราคาก็ค่อนข้างที่จะแพง หลวงปู่ภูวัดอินก็แพง นะครับ ก็ อันนี้ก็ งบเราถ้างบใครยังไม่ถึงก็ไปหาพระ ที่ สร้างมาในยุคหลังๆ อันนี้พศปี 2535 เนี่ยก็โอเคพศพอที่จะ เขาเรียกอะไรใช้ได้อยู่นะเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในขณะนั้นก็ เขาเรียกอะไรก็ขลังอยู่แล้วก็เยอะอยู่ในการเข้าร่วมพิธีปลุกเสกในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระดีมวลสารดีพิธีดีราคาเบาๆ ราคายังหลักร้อยอยู่เลยนะครับถ้าเราเลือก พระซื้อพระที่จะมาแขวนนะไม่ใช่ซื้อพระมาขายถ้าซื้อพระมาขายก็ต้องไปซื้อ หาองค์แพงๆนั่นแหละนะครับแบบองค์09แบบที่ผมเมื่อกี้เนี่ยซื้อมาแล้วขายไปถ้าคิดไปหาอย่างนั้นแต่มันก็หายากอยู่นะครับ ก็หายากอยู่ใครเจอในราคาหลักร้อยก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วก็ ยากมาก นะครับ ถ้าเราจะซื้อมาขายก็ไปพระหลัก ที่เขาคนเขารับซื้อกันเนี่ย เขาต้องการแบบไหนก็หาแบบนั้นแหละไปขายให้เขานะครับไม่ต้องหาอย่างอื่นไปขายให้เขานะต้องหาแบบที่เขามีเนี่ยแบบที่เขาเอามาให้ดูเนี่ยเอาไปขายให้เขาแล้วมันจะขายได้แล้วขายง่าย นะครับไม่ต้องไป จินตนาการเองว่าของเราเป็นอย่างนี้เราไปขายเขา <laughs> นะฮะเดี๋ยวไปโดนเขาสวดมาแล้วอารมณ์เสียอีกนะฮะแต่ถ้าเราจะหาพระมาแขวนนะครับ ถ้าเราจะหาพระมาแขวนเนี่ย นะฮะเราก็ นี่แหละฮะมาเลือกเอาพระที่ เขาเรียกอะไรมวลสารดีพิธีดีราคาย่อมเยานะครับแขวนได้เหมือนกันแหละนะครับ มวลสารดีขนาดนี้นี่มันไม่ขลังก็ให้รู้ไป เกจิอาจารย์ปลูกเสกเยอะขนาดนี้ไม่ขลังก็ให้รู้ไป นะฮะผมว่าออกแบบได้สวยด้วยเห็นไหมเนี่ย สวดทรงองค์เอว รูปทรงของพระนะครับก็สวยงามนะครับเนื้อหามวลสารที่เอาของเก่ามวลสารเก่ามาผสมดูสีดิ ผมว่ายังดูเก่ากว่าบางคุณพรหมผมอีกเมื่อกี้ถ้าเทียบใส่กันแล้วเห็นไหมฮะยังดูแบบมีอายุดูแบบ ดูมีราศีเนาะ ดูมีราศีดูเขาเรียกอะไร ดู เขาเรียกมีความสวยงามนั่นแหละนะฮะเราก็ต้อง เอาลองมาดูพระถูกๆแบบนี้เอาอะไรซื้อพระมาแขวนเราก็ต้อง เขาเรียกอะไรของดีราคาถูกอันนี้ก็เป็นของดีราคาถูกอีกรุ่นหนึ่งอีกพิธีหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กับสมเด็จเขาเรียกสมเด็จผสมเนื้อไม้ ช่อฟ้าวัดระฆัง วัดเจ้าอาม สร้างนะครับผม นะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับผม นะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่นะครับสลับกันไปสำหรับใครที่ชื่นชอบวัตถุมงคลสายย่อยๆสายย่อยๆทุกอย่างเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังทุกอย่างที่เป็นพระย่อย <laughs> พระหลักไม่ค่อยมีสตุ้งสตังไปเช่ามาเหมือนกับคนอื่นเขาหรอกครับก็ดูพระย่อยนี่แหละชมไปเผื่อชอบในแนวทางที่ พระย่อยราคาถูกพิธีดีเนาะเผื่อจะได้เก็บสะสมเริ่มเก็บสะสมไปใครมีทุนทรัพย์เยอะก็ อย่างว่าจะได้เช่าพระแพงขึ้นแต่พวก ใครที่ทุนทรัพย์น้อยก็นี่แหละครับลองมาดูในช anel ผมนะครับมาชมพระ หลากหลายหลักย่อยกันนะครับเก็บสะสม เอาไว้ เขาเรียกอะไรเอาไว้ให้เพื่อนให้ฝูงให้ลูกหลานได้เอาไปอาราธนาติดตัวนะครับราคาเบาๆก็ นี่แหละฮะ ก็มีเยอะแยะในเมืองไทยนะครับผม นะครับพระดีพิธีดีแต่ว่าราคาย่อมเยานะครับ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ